สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมครับพรานนุกครับช่องพรานนุกคนโคราชสายล่าครับผม วันนี้เหมือนเดิมครับ พามาหาเห็ดเผาะครับฝนตกครับ เออบรรยากาศมันก็ชุ่มชื่นครับ เพราะว่าเห็ดเผาะมันงอกครับ คนหลายหลายพี่น้อง ก็จะเป็นไงครับเนี่ยมอไซค์ออกมาเต็ม คนก็นั่งเดินลงมาครับ ถ้าจะมีเห็ดนะพี่น้อง ครับ นู้นคนเดินมาเต็มเลยพี่น้องหลัง นี่ครับ ฝนตกครับฝนตกแรง พาเดินไปดูครับเขาผมเพิ่งมาถึงครับแต่ว่า คนอื่นเขากำลังลงแล้วครับ ถ้าเป็นยังไง เอาพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับพี่น้อง ผมเดินมาเห็นครับเห็ด หัวล้านครับหัวล้านนี่พี่น้อง นี่ครับ สองเม็ดครับ พี่น้อง เม็ดงามอยู่ครับ นี่ครับ สองเม็ดครับ ลองเขี่ยดูได้พี่น้อง มีแค่สองเม็ดโอ้นี่พี่น้องเม็ดหนึ่งครับ สามเม็ดแล้วครับ นะครับ พี่น้องเด้อ โอ้นี่พี่น้องสี่เม็ดแล้วครับ ครับ นี่พี่น้องครับ เม็ดที่ห้าครับ นี่ครับ พี่น้อง โอ้ยอะไรมาเม็ดหนึ่งเนี่ยเป็นหกเม็ดครับ น้องเอ้ย นี่พี่น้องให้ดูครับ เป็นเม็ดสวยอยู่ครับ นี่ครับ หกเม็ดครับ ครับพี่น้องเราไปดูกันต่อครับนะครับพี่น้องอยู่บนเดิมครับ โอ้ยเคลียร์ครับให้ป้าอ้อยเคลียร์ครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง เคลียร์ดูดีๆ หมดยัง นี่พี่น้องครับเม็ดนึงครับ นี่ครับ อืม เพชรเม็ดใหญ่ดีครับพี่น้อง
ตรงนี้มันเป็นเนินหินเองนะ
นี่พี่น้อง ครับผมแค่เล่นๆครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ ผมเม็ดหน่อยๆครับ นี่ครับ ว่าได้เม็ดนะ โอ้นี่พี่น้องเห็นนี่แล้วครับ
อันนี้มดยังน้อยอยู่กำลังเพิ่งเกิด
ครับพี่น้อง
เพิ่งเกิดเม็ดไม่ใหญ่
นี่ครับ มีไหม นี่ครับโอ้ ดูครับ
อันนี้มันน้อยโพดปลูกไว้ก่อน
พี่น้องเอาไปเขี่ยดูต่อครับ ครับพี่น้อง เห็นเห็ดหัวล้านเม็ดหนึ่งครับ อยู่จุดนี้ครับ แล้วผมจะลองเขี่ยดูด้วยพี่น้อง เห็นหัวล้านเม็ดหนึ่ง เห็ดหัวล้านครับ เห็ดเม็ดเดียวถ้าจะมีหมูมั้ย เห็นเม็ดเดียวพี่น้อง พาไปดูกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องต่อจากบนเมื่อกี้นี่ครับ เมื่อกี้เห็นตรงนี้ครับดอกเดียว ไม่เห็นหมู เลยลองมาเขี่ยฝากกันดูครับนี่ครับ เห็นเม็ดหนึ่งครับ โอ้ โอ้พี่น้องเห็ดเก๋แล้ววะนี่ พี่น้อง เม็ดหนึ่งครับ ลองเขี่ยดู เห็นไหม เห็นเม็ดเดียวอีกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้นี่พี่น้อง เม็ดนึงครับ นี่ครับ สองเม็ดแล้วครับ พาดู ครับ ดูพี่น้อง ลองเขี่ยดูอีกก่อน โอ้พี่น้องเม็ดนึง นะครับ เม็ดหน่อยครับ ลองเขี่ยดู
ได้นี่หนู
พี่น้องมีแค่สามเม็ดนี่นะครับ ไปครับไปดูกันต่อครับ ครับพี่น้อง เห็ดเผาะบานครับเห็ดมันเก่าแล้วครับ นี่คือจิตหายากอยู่พี่น้องนะ นี่ครับ เห็ดเผาะบานครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย เนี่ย อืม เป็นยังไง
ไม่แปลล่ะ
แสดงว่าเห็ดมันงอกตั้งนานแล้วครับ
หรือมีไม่แปล ที่ตกกินแต่อีวันที่บอกว่า
เอาพี่น้องเราพาไปดูกันต่อครับ
ของแหวนก็บอก
ครับพี่น้องครับ เห็นนะครับมัน ฟุดขึ้นนะครับ นี่ครับพี่น้องอุ้ย
สองเม็ดเลย
นี่ครับ
สามสี่
สี่เม็ดครับพี่น้อง
มีจกเลย
นะครับ สองครับ สามครับ สี่เม็ดครับพี่น้อง
อะไรนะ ใครพ่อ
เป็นเดี๋ยวผมจะตั้งกล่องโอ้นี่พี่น้องนี่ครับอีกเม็ดนึงครับ
กำลังเจอเฮ็ดกำลังเจอเฮ็ด
ห้าเม็ดครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวที่ตั้งกล่องให้ตอนเขี่ยให้ดูครับ
จ้า
ไปดูนะครับ
จ้า
ครับพี่น้องลองเขี่ยให้ดูครับ หลกเลยพี่น้องเออ มีไหม โอ้พี่น้องเม็ดนึงครับ นี่ครับ โอ้มันมีเน่าพี่น้อง พี่น้อง
ดินมันแฉะนะมันไปอยาก ไม่ค่ะ
น้องเพิ่มเพิ่มเม็ดเดียวครับ แล้วนี่นี่ได้ถ่ายดูครับ
ดินเขาอันนี้หาวันน่ะ
ครับพี่น้อง เขานี่ครับ
นี่
ผลงานครับ
ดูไปเขาอันนุ่นไหม
วัดจิกลับแล้วครับ ก็ได้แค่นี้นะพี่น้องเฮ็ดไม่ค่อยงอกครับ นี่ครับ ผลงานครับ ของผมครับ
ไปไหน
นี่ครับ นี่ของป้าอ้อยครับนี่ของยายเปียไหนล่ะ นี่ครับ
ทีมงาน ไปได้เยอะๆโชว์ได้
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้แล้วครับพี่น้อง ได้ทำนี้แล้วครับ
นี่ก็หัวด้วยเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ตรงที่หน้าเด็กกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณครับ ครับพี่น้อง มาต่อครับเขา ไม่บอกเขาครับ ว่าจะกลับบ้านครับไม่กลับครับ นี่ครับมาต่อครับ โอ้ ให้ต้นนงเขียให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
เอ๊ะเต็ม
ทำไม
เปลี่ยนกันแล้วออกแล้ว
ครับพี่น้องครับ ตะเม็ด
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
ตะเม็ดครับนับได้ครับ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดยังไม่หาดี
สิบเอ็ดเม็ดครับพี่น้องนายตาเวียนมือเลยมาพี่น้องครับ สิบเอ็ดเม็ดครับตรงนี้ครับ ว่าที่กลับบ้านครับไม่กลับครับทำแมงทำแมง มาหากินเขาในป่าต่อจังหน่อยวะ เอาพี่น้องนะผมจะลองขูดดูด้วยครับ ครับพี่น้องนี่ครับเขาลงมาจากข้างบนครับพี่น้องโอ้ นี่ครับเห็ดเผาะครับ
ไปหัวเขาเลย
เต็มตะกร้าเลยครับ
ถ้าเขาไปนู่นเขา
พี่น้อง โอ้
เดินขึ้นเขา
นี่พี่น้อง เห็ดตั้งนั้นเลยครับ
ขายยังไงล่ะนั่นน่ะ
โอ้
เขาขายกันเมื่อวานโลห้าร้อยอย่างเดียวที่ตลาด
โอ้
โอ้พี่น้อง เห็ดนี่แต่งามๆครับ
ตา
เอาพี่น้องนะผมไปรอขูดดูกันครับ
สนใจไหมวะ
ครับพี่น้อง ลุงเมื่อกี้ก็ ขายให้ครับนี่ครับ ซื้อซะเลยพี่น้องหายากนี่นัก ก็ นี่ครับ เห็ดเผาะครับ เอาพี่น้องแล้วลองไปเคลียร์ต่อครับอันนี้ก็ซื้อแล้ว ซื้อไว้ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ได้นานครับ ไปครับพาไปดูต่อครับ นี่ครับพี่น้อง ผมว่าผมเห็นเห็ดแล้ว ทักแม่นนะ นี่ครับ ล้วนแท้พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้อุณหภูมิสูงครับ ล้วน นั่งพักให้มันเย็น นี่ครับผลงานป่าใหม่ อันเก่าเก็บไว้แล้วครับ นี่ครับ พอได้อยู่ครับมิดใหญ่ๆที่กันตรงนี้ หลังจากเห็นที่เห็นมอไซค์เขาลงมาครับเรียกว่าอย่าเลาะรถนี่ครับ นี่ครับรถนี่ รถจอดอยู่นี่แหละครับ เนี่ยแค่นานรถแล้วร้อนพี่น้อง โอ้ น้ำมืดเป็นกระติกเลยครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวหาดูต่อครับ ไปครับ ครับพี่น้อง เจียมาสักพักแล้วครับมาชิด พอแล้วครับร้อนพูดครับ ครับผลงานครับ อันใหม่เลยครับเนี่ยเก่าเก็บแล้วครับ ได้อยู่ครับ ก็ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้เท่านี้จริงๆแหละที่นี่ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ